รีไฟเสร็จแล้ว เกาะบันไดไว้ก่อน
โอ้ยฉลามกัด
You see if I'm close enough?
All right. I'm going over there.
Not close enough yet.
เฮ้ยคนขึ้นมาเฟรม โอ้ยเฮีย มันหมุนเรือยิง
กูว่า จมแล้วไอ้นี่
เออกูจมง่ายจะตาย ได้มีขนาบข้างแน่นอน โอ้แต่เรือมันแรงว่ะเฟรม
สนามข้าง ผมส่งต้องตัดเสาอย่างเดียวอะถ้าตัดเสาไม่โดนก็ต้อ
เออ แย่ละเออแต่เราตรงตำราอยู่เอาซ้ายเอาอะไรเข้า
งฉีก
ไว้หน่อยโอเค พี่หันขวาหนึ่งล็อก จะได้ระยะยิง เริ่มไล่ลำด้วยน้อง โอ้เรือมันแรงจัดเลยวะ เออเฮียแค่นั้นแหละ
ไอ้เฮียเรือมันโยกหลบไอ้สัตว์
สวย เอ้าโดนปะน่ะ
ไอ้เฮียเรือมันโยกหลบเว้ยพี่
น้องน้อง ต้องตอนนี้แล้วว่ะถ้าพลาดช็อตนี้คือจบเลยนะ
โดน ไม่โดนได้ไงวะไอ้สัตว์
โดนเอาไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
เอ๊ะไม
เนี่ยแหละต้องโดน่เออ โดนหมด
ทำไมเสากลางเสาหลังยังไม่หักเลยน้อง
หักหมดแล้วหักแล้วหักแล้ว
ไม่หักนั่นน่ะยังกลางเลยเสาหลังอ่ะ
ไอ้เฮียมัน วัดเจ้าฟอกเล็กเหรอ
มันไม่โดน เล็กเล็กเล็ก
โดนเมื่อกี้กูโดน เนี่ยแหละโดน
เม้มคนเม้มคน
ไหน
มันจับเสาอยู่ เดี๋ยวยิงต่อเลยเองคาเวทอะไรไว้อ่ะ โอ้ยไม่กัด กัดเก๊กัดเก๊กัดเก๊เขาย้ำกัดเก๊
เปิดไปข้างหน้า
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดแล้ว ระยะนี้กำลังโอเคเนาะกำลังสวยเนาะ
ระยะนี้นะ เว้นระยะไกลได้พี่
ได้ได้ได้
หนีเหรอไอ้สัตว์
เฮีย
หนีทำไม ฮะชอบหนีเหรอ พี่ลงไป repair เลย ผมไม่
เองดูด้านบนไปนะโซโล่ไปนะ
เออ ผมจะได้ส่งพี่ไปบอร์ดถ้า
สวนวะ
repair เสร็จแล้ว
หมุนสู้แล้วเว้ยเฮ้ย ตีแพ้หมดแล้วน้อง
มา
เอาไงขึ้นเลยเปล่า
แป๊บนะขึ้นสูง เกาะบันไดไว้ก่อน
เฮ้ยฉลามกัด เฮีย เอ้ย
What are you doing?
ไม่ต้องรีบปีน
Trying to help. Stupid.
เกาะบันไดกูต้องปีนมัน
Ow. Damn it.
Somebody's throwing fire.
We're getting hit by...
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
There's a ghost.
Man, I'm about to shoot these fuckers, dude.
There's somebody on here.
Dude, kill the ones. No, that's us up from the galley.
Nah, there's multiple people on the ship.
Okay.
I see him. Bitch, I'm gonna kill your ass. Oh, I'm dead. I'm dead.
ลงสมอแล้ว
ผมเล่น top deck
เฮ้ย แตก
I'm down.
ตังละ นิดเดียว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 เรียบร้อยเรียบร้อยน้องเก็บไป
ชอบหนี
แค่นั้นแหละเพื่อน เรื่องมันมีอยู่แค่นี้
เมื่อกี้มุมผมแม่งเฮี้ยมากผมยิงไป
เฟรมแล้วมันมีโรบอทสีทองให้พี่ด้วย ขอบคุณโอ้ย
ผมกดแล้วนะ ระบบแตกป่ะพี่ต้องซ่อมนะต้องใช้ไม้ซ่อม
เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมเมื่อกี้ฉลามล่อตูดพี่
กดละ นั่นโคตรเฮี้ยเวลาเรือมันเคงไปข้างหน้าแล้วมันแบบโยกหลบอะพี่เสามันโยก
The Matrix
โคตรเฮี้ยเลย
เออโอ้โห
ผมก็ว่าผมเล็งดีแล้วนะเฮี้ยแม่งโยกสุด
Achievement เสร็จแน่นอนตรงนี้เดี๋ยวเรือไปขึ้น มันแค่นี้เองมันหนีทำไมล่ะเฮ้ยเงือกเหรอเกิดทัน
เงือกนะ
น่าจะเกิดทัน สองคน โอ้โอ้ปิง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 โหสมบัติเยอะจัดอะ สมบัติใต้ทะเลลึก เย่ เสร็จแล้ว competition กลางๆว่ะสมบัติ
แหลกอ่ะไอ้เหี้ย
กลางๆนะ เลือกดำไปแล้วปะ
ใช่ แหลกมากอ่ะ
หรือจริงๆแล้วสมบัติมันทับซ้อนกันอยู่ปะ เฮ้ยไอ้แกลลี่ลำนั้นอ่ะพี่ว่าก็ต้องเสียหายมันหน่อยแล้ววะ คิดเหมือนกับพี่ไหมน้อง
มันเพิ่งมาไม่มีอะไร
เราก็ไปล่อมันไง
ไปขายก่อนดีกว่า
ได้
เห็นในแมปเดี๋ยวแม่งซอมบี้มาไอ้เหี้ย เด็กเปรต
<laughs> เด็กเปรต
แม่งเจอกูหนีมั่งไอ้เหี้ย ชอบหนี โอ้โหเนื้อเม็ก7 ชิ้น
โอ้โห อยากกลับไปยิงเม็กดำว่ะมันจะขึ้นอยู่ไหมตรงตีบอ่ะ
โอ้โห
ก็จะลิฟไปละ
เฮ้ย
มีอะไรปะของดีของดี
พี่เชฟอยู่ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะไม่อยู่เด เออให้มันถ้า
เนี่ยคาเคน1เม็ก7ไอ้เหี้ย
โอ้ถ้ามันมานี่พี่ก็สามารถที่จะให้มันได้เลยนะ
ใช่พี่แบบ คนที่ยังไม่ครบนี่คือ แจ๊เดียวเท่านั้นแหละ
แม่มันแพ็คสมบัติมาอย่างเรียบร้อย
ไม่แหลกกว่าคือมันไม่
แหลกปะ พี่ก็แบบมีอาการเหมือนกันนะ
ออกรู้มานี่
เก็บ storage เปล่ามันไม่แย่วะ เฮ้ยทีบิว มันทำสำเร็จเลยนี่หว่านี่เก็บขวดมาปะเนี่ย มันต้องเก็บขวดใช่ปะถึงจะได้ปะวะเฮ้ยไม่ใช่ต้องเป็นน้ำต้องเป็นน้ำต้องเป็นน้ำขวด
มีแบบบันเดิล
ถ้าทีบิวได้อยู่แล้ว
แบบบันเดิล
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเก็บยันหอกกับเฟรมเอ้ย ไอ้พวกนี้มันเก็บของแบบนี้ดีวะ ผมไม่ต้องมาเช็คเลยว่ามันมีกล่องเปล่าหรือเปล่า แน่นอนแล้วว่ามันแพ็คใส่กล่องเรียบร้อย เอาเฮ้ยเดี๋ยวได้ละ เดี๋ยว มี map bundle นะ ฝังอะไรไว้วะเนี่ย2ชิ้นเนี่ย
ที่ไหน
ถึงปะ
ไม่ฟังไว้ที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ ก่ออะไรไม่รู้ หมด
ขายโละแล้วไปหานะ
สวัสดีครับ ยามตะเฮ้ยอะไรวะเฟรม เสียงเม็ก จบ เฮ้ยเอาเฟรมขอยิงก่อน เม็กดำอ่ะไม่ครบเลย น่าจะตัวสุดท้ายปะครบ50แล้วเนี่ย ตอนที่จำได้มัน48วันนั้นยิงไปเป็น49น่าจะไม่ได้แล้ว รอขวา โอ้ งำ อยู่ท้ายเรือแล้ว อุ้ยนี่ไงจริงด้วย ตัวสุดท้ายว่ะ เอ๊ะปลดล็อกไตเติลแล้ว Shadow Mel ทีนี้ขาดสีเหลืองกับสีขาว นี่มันตายหน้าเรือ ครบแล้วเว้ยโหเล่นมาตั้งกี่พันชั่วโมงแล้วเนี่ยเพิ่งครบ
คิวเรามีใคร นามิกยังไม่ครบหรอ
น่าจะมีอยู่แหละ
จบเลยนะ แจ๊เดียวเลย
เนี่ยเออเนี่ยครบเลยเนี่ย เกี่ยวแก้วไปล้างแป๊บ เอ้าพี่ลืมปล่อยพังงาว่ะ <laughs> โทษดี
จะเลี่ยนมา
ไป อะไรนะ
จะเลี่ยนมา
มันเป็นบ้าอะไรของมันอะ ต้องเอามันก่อนป่ะหรือว่าไง
เอา
เฮ้ยยังทิ้งกล่องอะไรไปอะ
กล่องเปล่า
ของไร้ค่าเหรอ
โง่ อยู่เยอะเกิน
เตรียมของไหม
เรื่องนี้
มันเห็นกิวเราเกียร5แล้วเปล่า เฮ้ยมันเก็บใบเก็บของเราอ่ะเฮ้ยไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ ขายไม่ทันหรอกมั้งเนี่ยเฟรม เอาระเบิดไฟ ลงไปปาปะ เดี๋ยวพี่ไปปาเองไป ไฟ5 เม็ด มาเปล่า เป็นมือ ปรับใบแล้วเฮีย มันจะมาตอนเราทำเสร็จนี่แหละ แต่เรือมันเอื่อยนะแต่ถ้าเราจอดขายก็เสี่ยงอ่ะตรงเนี้ย เกาะแม่งบัง โอ้ยแต่มาแน่ๆว่ะ ปรับใบปรับไปแล้ว เดี๋ยวพี่ลงไปปาไฟนะเฟรมฮะ
ผมกลับไปเลย
เองจะรอใบรอไหมต้องจมมันแล้วว่ะตอนนี้แหละ
เข้าขวาพี่ ขวามือ
ซ้ายมือพี่ขวามือเองเปล่า โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะมึง มีคนอยู่หน้าเรือด้วยว่ะ
What's up, bro?
You see if I'm close enough?
All right. I'm going over there.
Not close enough yet.
เฮ้ยมันดักบอร์ดด้วย
Oh, we got fires.
โอเค มันดักบอร์ดมันดักบอร์ด ถือเป็นการลองเชิงไป กลับมาละ เฮ้ยคนขึ้นมาเฟรม โอ้ยเฮีย ดีนะซ้ำให้ ที่แรกพี่กะว่ายิงมันตายเนี่ยพี่เลยแบบปล่อยตะโขบ ไอตัวนี้แหละตัวดักบอร์ดไอชุดชัดชุดเต็มเนี่ย มามันหันข้างมาละเตรียมเลยน้อง ขอแบบร้อนแรงดังไฟเยอร์ โอ้ย
ครับ
เฮ้ย หักไหม
ครับครับ
ไปป่ะเอ้ยเหยียดเค เชนระยะ100 เมตร ลมส่งวะ ยิงได้เรื่อยๆแล้ว นี่อันนี้วัดฝีมือเลยเนี่ย ต้องไฟวะ เฮียมันทำงานแล้วป้อมมันทำงานแล้ว โอ้ยหักรอบ โอเค เฮ้ยเงือกเหรอเฟรม เออเนี่ยจังๆเลย นี่หักซ้ายทิ้งไว้สุดเลยนะเดี๋ยว
หลังหัก
เมมชั้นล่าง แต่พี่ว่าชั้น2น่าจะสุดละถ้าน้ำเอาน้ำขึ้นได้นี่คือ กดเรื่องมีอยู่ปะ เก็บไว้ใช้ทีเด็ด อุ้ยโดนปะ หัก เอาให้หมดหมด
น่าจะหักเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไอ้เรือมันไม่มีไฟเลยมันดับเร็วยังวะ เออแหละ
คืนไม่เหี้ย
โดนอยู่น้องคมคม มันหมุนเรือยิง
ไกลๆเลยพี่ ทิ้งระยะแบบทิ้งเลยอ่ะ
อะไรให้พี่ขับไปไกลเหรอหรือว่าไง
อืมไม่ต้องไปวนใกล้มัน
ลบ โอเคล้มส่งอยู่น่าจะวงกว้างอยู่ตอนนี้ อุ๊ยไอ้เหี้ยบอด
Oh, come on, come on.
หล่นเลยเหรอ
What the fuck?
อะไรของมันวะ
I just got shot through two walls.
ร้องร้องอะไร
ร้องอะไรอ่ะมันก็ โดนยิงก็เด้งปกติ
อืม
เฟรมเหมือนมันจมแล้วว่ะน้อง
อืม
เฟรมมัน <laughs> หัวเรือมันเดกขึ้นมาแล้วน้องมันตั้ง ไป
น้องก็ลองมาเลย
น้องเขาร้องอะไรวะเขาโดนยิงมันก็ยังมาวัดอีก